พิธาประกาศแนวทางต่อสู้ขบวนการปลุกไอทีวีไม่เป็นปัญหาการเป็นนายกคนที่ 30 ผมรู้อยู่แล้ว พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เปิดใจปมขบวนการคืนชีพไอทีวีพร้อมเผยแนวทางการต่อสู้ในทุกรูปแบบ ใครที่ติดตามการเมืองมาน่าจะเดาออกวันที่ 13 มิถุนายน นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะแถลงหลังร่วมประชุมหารือกับนายแสงชัย ธีรกุลวานิช ประธานสมาพันธ์ SME ไทย และคณะ โดยหลังจากใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงเศษในการประชุม ก่อนมาแถลงข่าวด้านล่าง โดยมีสื่อมวลชนให้ความสนใจในประเด็นหุ้นไอทีวีโดยนายพิธากล่าวว่าทราบถึงกระบวนการว่าจะมีการปลุกไอทีวีก่อนที่คุณแยมจะนำเสนอข่าวกับประชาชนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นขอตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้ว แล้วก็มีคนส่งข้อมูลมาให้อยู่เรื่อยๆ มากกว่าที่อยู่ในคลิป เห็นความแตกต่างกันกับคนที่ทำเอกสารการประชุม และก็คลิปก่อนที่จะมีการเผยแพร่ออกมา และตอนนี้ทางฝ่ายกฎหมายของทางพรรคก้าวไกลก็ได้ข้อมูลหลักฐานเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็เข้าใจอยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เหมือนครั้งที่เคยเกิดกับคุณธนาธรมาก่อน ส่วนตัวคิดว่าใครที่ติดตามการเมืองมา น่าจะเดาออกว่าจะมี 3-4 ฉากก่อนคัดฉากสุดท้าย ส่วนตัวบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาการที่จะเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ส่วนแนวทางการต่อสู้ก็ต่อสู้ทุกรายละเอียดและกระบวนการความ เวลามีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นสื่อขึ้นมา ตนและสื่อมวลชนก็สามารถเทียบฎีกาดูได้ย้อนหลัง เวลาศาลตัดสินด้วยบรรทัดฐานแบบไหน มั่นใจในหลักฐานและมั่นใจในหลักกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นมีความไม่ชอบมาพากลและพิรุธในการสร้างหลักฐาน ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ตนเองมั่นใจว่าสามารถต่อสู้คดีนี้ได้ในทุกรูปแบบ ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะทำงานทางกฎหมายในการดูในเรื่องนี้